กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ก็ อยู่กับผมแบงค์ นิรัน 115พาเพลินครับ วันนี้ก็ไม่มีงานครับ พักผ่อนครับ นะ ล้างรถครับ นี่ หลังจากไม่ได้ล้างมา2 เดือนครับ วันนี้ก็ที่ล้างก็ เปลี่ยนซีลกระบอกครับเสร็จไปเมื่อคืนนี้ครับ นะ โดยช่างกิติมศักดิ์ครับ มาเปลี่ยนให้ตอนเย็นเลยครับ จัดไปตอนค่ำๆเลยครับก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับมัวโม้แต่ช่างครับไม่ได้มาถ่ายให้ดูนะครับ โอ้ใสครับ สีสดใสนะ ได้รับเกียรตินะครับ ว่าวันนี้ที่มาถ่ายได้ก็มีคนมาล้างแทนครับ <laughs> เถ้าแก่ครับ หรือพ่อผมเองครับ <laughs> นะ ล้างรถเองเลยครับ <coughs> ใสแจ๋วเลยครับ ก็ใช้น้ำยานะครับ นู่นนะครับ นะถ้าไม่มีน้ำยาก็คงไม่ใสครับ นี่ครับ ขอโฟกัสเป็นบางจุดนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ สดใสดีครับ ก็จะมีบางจุดนะครับที่หนาๆก็ ไม่ออกนะครับ โคมัสุนะ เอามาจับล้างครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวลงแฟบต่อเลยครับนะ ก็พึ่งแต่น้ำยาก็ ไม่ค่อยใสครับ ตอนนี้ พึ่งแต่น้ำยาก็ไม่ค่อยใส เอาให้สดใสไปเลยครับนะ รถเก่านะถ้าล้างก็ใสครับ ก็ยังเหมือนเดิมครับยังเปิดขายอยู่นะครับก็ ใครสนใจก็มาติดตามครับติดตามรับชมมาดูได้ครับ ไม่ว่ากันนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้แซะดินนะ เดี๋ยวเอาไปจอดที่นู่นนะครับลานทรายครับอยู่ข้างบ้านนะครับ ค่อยแซะนะครับ ตอนนี้ก็ล้างไปก่อนนะ นี่ครับ นี่เป็น เขาเรียกอะไรนะเพจหรือเปล่าครับ เพจนี้ครับ PC 120 รุ่น 3นะ เพจก็ซีเรียนก็ 2,100 เฮ้ย 21,901 นะครับ ก็ ภายในก็พอโอเคครับ อุ้ยไม่โฟกัสอีกแล้วครับ ภายในก็โอเคครับ ภายในนะครับ มีแอร์ครับแอร์มี โอเคครับกระจกตัวนี้แตกครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับ ใครสนใจก็มาดูได้ครับนะ โอเคเลยครับ ดูครับธรรมดาครับรถเก่านะ นี่ก็ ล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ปั๊มแรงครับคันนี้ ก็ ปั๊มแรง ไม่มีเยิ้มครับ ตอนไม่ล้างก็ไม่เยิ้มครับ เพราะเพิ่งเปลี่ยนซีลใหม่นะครับ เพิ่งเปลี่ยนซีลมายกๆเองครับ เปลี่ยนมาไม่นานครับ ปั๊มแรงครับแรงทะลุนรกครับ ก็ เป็นการเก็บล้างครับ โอเคนะครับ เฟรมก็ยังหนาดีครับ ส่วน บูชสลักก็ มีแตกนะครับ ก็ อยู่ที่ราคาเราจะคุยกันนะครับถ้า โอเคตกลงก็ จัดไปครับ เดี๋ยวจะหาของมาเปลี่ยนให้นะครับ ถ้าราคาได้นะครับ เดี๋ยวจัดไปครับ ส่วนสีถ้าอยากจะรักษาเดิมๆ ก็ ไปทำเอง <laughs> ก็ทำเองนะครับ ธรรมดาครับ ไอ้ที่เป็นจุดๆตรงนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะครับเป็นรอยครับ เป็นรอยนะ นี่ก็เป็นรอยครับ เป็นรอยทั้งหมดเลย นะครับ มาตกลงกันเอาเองนะคันนี้สำหรับคันนี้ ไม่มีบวกเพิ่มครับ รถเจ้าของขายเองครับ นะ เจ้าของขายเอง ไม่มีค่าคอมไม่มีค่าอะไรทั้งนั้นนะครับ ตรงนี้ก็ล้างทำความสะอาดกันหน่อยนะครับ พอดีว่าวันที่2ครับจะเริ่มงานนะ เริ่มงานวันที่2ปีหน้าครับเริ่มงาน งานมีแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ไปทำนะครับ ก็ เขาเรียกแถวนี้เขาก็เรียกว่าลองหมานครับ วันแรกของปีนะครับ แต่จริงๆนี่อยากทำวันที่1เลยครับ สำหรับเพก็โคกเพก็ แห้งดีครับ อันนี้ เพิ่งทำจบไปหมาดๆนะครับ ส่วนนี้ซีลกระบอกนี่ ใช้เป็นของศูนย์นะครับ ศูนย์โคมัสุ นะครับนี่ก็เป็นศูนย์แล้วครับของศูนย์แล้วครับใช้ของศูนย์ เหลือแต่ตัวกระบอกบุ้งกีครับก็ยังไม่รั่วนะครับ ไม่รั่วครับไม่ค่อยตกครับ โอเคครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ นะ เหลือเก็บอีกไม่มากครับ ส่วนคันนี้ไม่ขายครับ <laughs> ขายให้ดูเฉยๆครับ เจ้าพาเพลินครับ วันนี้ก็ ประกอบร่างแล้วครับเอากันชนไป ไอ ชนครับ ชนกับไอ ปูนนะครับ เอาทรายไปลงครับ นี่ก็ยังไม่ได้ทำ <laughs> กระจกก็บิดออกมาครับยังไม่ได้ซ่อมเลยครับ อีกประมาณ5 นาทีก็เสร็จแล้วครับ <laughs> ส่วนเจ้าคุณปู่ของเราก็ ขายตามสภาพครับ นะ ก็ถ้าอยากจะเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนอะไรก็คุยกันได้ครับ รับเปลี่ยนให้ครับ เปลี่ยนให้ไม่คิดค่ามือ แล้วแต่จะชอบนะครับ ราคาไม่แรงครับ รถทำงานทุกวันนะ รถทำงานทุกวันครับ ส่วนคันนั้นก็ไม่ขายครับขายไม่ได้ครับ นี่ก็ สรุปภาพโดยรวมครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ถ่ายทำต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ